สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพวกเรารายการพอแหลกล่ายนะคะ วันนี้เราจะมาทำมาม่าชีสกันอ่ะมาดูนี่ มาม่าปูอัดชีสหมูเข็มทอง ไข่ไข่และผักอะไรก็ได้แหละโอเคเราดูต่อเนาะ
ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับมาม่าชีสรสชาติก็พอแหลกล่ายเนาะส่วนเมนูอื่นจะเป็นอะไรก็ติดตามได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
กินให้อร่อยหน่อยดิ อืม อร่อยใช่ไหมคะ
ร้อน เออ ลอยลอยลอยพอแหลกล่าย